โอเคมาแล้วครับ ช่องพ่อบ้านรุ่งเรืองครับ วันนี้มาล้างรถ นี่สาวสวย นี่สาวสวยล้างนี่ล้างไม่แพงครับที่นี่เอี่ยมมากสองร้อยแปดสิบบาทเอง ล้างสีดูดฝุ่น ปั๊มเชล พุทธมณฑลสายห้านะครับเพื่อนๆเข้าทางมาก็แวะมาล้างได้นะครับ คนล้างก็สุดสวย ไม่แพงสองร้อยแปดสิบบาทเอง
มาก็ได้เจอคนสวยแน่นอน
มาเจอคนสวยเยอะแยะเลยครับ <laughs> ล้างสีดูดฝุ่นเอี่ยมแจ๋ว พร้อมลงแว็กให้ด้วยข้างใน ครับ เนี่ยเพื่อนๆพามาก็มาแวะล้างได้นะครับพุทธมณฑลสายห้านี่เองครับ นี่ ล้างด้วยลงแว็กให้ด้วยครับข้างในสวยมาก สวยงามพระรามแปดครับ เนี่ยเห็นปะ
พระรามแปดเลย
เนี่ย คนล้างก็ล้างอย่างดีเลยครับ เยี่ยมมากผมล้างประจำครับ ล้างแทบทุกอาทิตย์นะครับ ฝนตกที่จะล้างที <laughs> ฝนไม่ตกก็มาล้างครับพอรถมันเลอะก็มาล้าง เพราะติดใจบริการดีมาก น้ำดื่ม ฟรี น้ำดื่ม บริการดีมากที่นี่ <laughs> นะ ล้างได้สวยมากครับโอ้โหงามมากงามมาก นะ ที่กว้างมากครับเนี่ย รถมาล้างต่อเนื่องปั๊มเชลนี่ครับ พุทธมณฑลสายห้า ถ้าเพื่อนๆผ่านมาก็แวะล้างได้เลย ที่นี่เขาบริการดีมาก นี่เห็นปะกว้างมากสถานที่ นะ กว้างกว้างกว้าง นี่เพื่อนๆดูค่าบริการได้เลยเนี่ยดี ล้างสีดูดฝุ่นลงเลือกหลายราคาครับราคาเป็นกันเอง เห็นปะ ราคาเป็นกันเอง ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีไม่มีปิดบังทุกซอกทุกมุมสะอาดแจ่ม
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายขอบคุณครับ